มาต่อกันที่สาวน้อยฝาแฝดจากเมืองกรุงเก่า เธอจะมาโชว์พลังเสียงกันแบบแพ็คคู่ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ดูก็เหมือนกันมากเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภกรอุไรกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอคิวค่ะ อายุสิบปีค่ะ
แฝดพี่แฝดน้อง
เหมือนเป๊ะเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอมภาอุไรกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอเชียค่ะ
คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องลูก
หนูพี่ค่ะ หนูน้องค่ะ
พี่คือเอเชียใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอเชียเป็นพี่นี่คือคนออกทีหลัง
ออกก่อนค่ะ
ออกก่อนแล้วทำไมต้องมาเป็นคู่ล่ะลูก
อยากให้เข้ารอบไปด้วยกันค่ะ
แล้วอย่างนี้ร้องเพลงเดียวกันเลยเหรอลูก
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเผื่อว่าสมมติเอเอเชียร้องเอเชียร้องดีไอคิวร้องไม่ดีเออแล้วทำไงป้าให้ป้ากับลุงตัดสินยังไงลูก
เออ
เออ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ก็เป็นคะแนนรวม
เป็นภาพรวมใช่ไหมเป็นภาพรวมเนาะ
เป็นภาพรวมเป็นภาพรวมได้ด้วยกัน
เออโอเคอ่ะแล้วฝึกร้องเพลงกันยังไงลูก
พ่อเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็ร้องตามค่ะ
อ๋อแล้วมีใครสอนไหมคะ
ฝึกกันเองค่ะ
ฝึกกันเอง
อืม
ตามที่คุณพ่อเปิดให้ใช่ไหมลูกแล้วหนูเคยไปประกวดที่ไหนไหมลูก
ตามเวทีต่างๆค่ะ
ร้องกันมานานหรือยังคะเนี่ย
ตั้งแต่หกปีค่ะ ตั้งแต่หกขวบ
หกขวบแล้วได้รางวัลบ้างไหมลูกได้รางวัลไหม
ก็ไม่ค่อยได้ที่หนึ่งค่ะ ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่ลำดับที่เท่าไหร่คะลูก
สองกับสามค่ะ
โอ้ติด
สองสาม
สองสามก็ไม่ธรรมดา
Workpoint
<laughs> แล้วเวลาไปประกวดไปประกวดคู่แบบนี้ไหมหรือว่าแยกกัน
บางทีก็คู่บางทีก็เดี่ยวค่ะ
อ๋อเคยมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องแยกกันบ้างไหมที่แบบ
อืม
เคยพี่ป่วยไปนอนโรงพยาบาลค่ะ ตื่นมาหนูก็ไม่เห็นใครคือแบบยายหนูก็ยายเขาพาไปใช่ไหมคะพอยายเขากลับมาหนูก็บอกว่าพี่เสียอยู่ไหนยายเขาบอกว่าพี่เสียเขาไปนอนโรงพยาบาล หนูก็บอกให้ยายพาหนูไปโรงพยาบาลเพราะว่าหนูอยากไปอยู่กับพี่อย่างเงี้ย
อ๋อคือห่างกันแล้วจะรู้สึกรู้สึกวิววิวอย่างงี้ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ค่ะ
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
สาวนาสั่งแฟนค่ะ
<laughs>
ตอบพร้อมกัน
ร้องยังไงร้องไปพร้อมๆกันหรือว่าแบ่งท่อนกันลูก
แบ่งท่อนกันค่ะ
แบ่งท่อนนะอ่ะพร้อมนะคะลูก
สวยด้วยอ่ะ
เชิญค่ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามสองอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลูกมาป่ามีพ่อคงพี่บนหา
รวบเสียงทั้งสองคน
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
วันนี้ได้ความน่ารักนะลูก มันอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่สมบูรณ์แบบหรือไม่ลงตัว แต่ว่ามองดูยังไงก็น่ารัก ด้วยความที่เหมือนกัน ด้วยความที่มีเสน่ห์ เป็นคนสวย แล้วก็มีวิธีคิดที่งดงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร้องสาวนาสั่งแฟนได้น่า น่าสนใจมากนะครับ แต่สิ่งที่มีปัญหาครูมองว่า เหมือนพากันออมเสียงอะลูก เหมือนเวลาซ้อมเสียงนี่เหมือนเหมือนกลัวคนได้ยินน่ะ ก็เลยออกเสียงไม่เต็ม มันเหมือน เหมือนหลบเสียงร้องทั้งสองคนเลย มันไม่สว่างเท่านั้นเอง ถ้าแก้ตรงนี้ได้ครูว่ามันจะน่ามองน่าฟังมากกว่านี้ ลองฝึกดูนะลูกนะ
ค่ะ
ชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอเชีย ไอ คิว น่าสนใจเลยแหละ น่าสนใจเลย หนูมีจุดที่ น่าดูน่ามอง นอกจากน่าดูน่ามองแล้ว น่าสอน น่าแนะนำ หนูมีเสน่ห์มาก หนูมีเสน่ห์ทั้งคู่เลยลูก ต้นทุนเสียงก็น่าฟัง หลายจุด แต่ลุงโน้ตก็เห็นด้วยกับที่ครูสลาพูด พลังเสียงลูก ลูกเอื้อนมันมีขาดบ้างเกินบ้าง ไม่เป็นไรแบบนี้สอนได้ เพราะวัตถุดิบในตัวหนูมันมีละ มันน่าสอน น่าแนะนำ พลังของการออกเสียงเท่านั้นเองอะลูก ชื่นชมน่ารักมากลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆทั้งสองคนมีความ มีความพร้อมที่จะเป็นนักร้องได้นะลูกนะโดยเฉพาะภาพของหนูทั้งสองคนนะลูก ทักษะการร้องก็เป็นคนร้องเพลงเป็นด้วย แค่ยังขาดประสบการณ์แต่สิ่งที่ครูสลาท่านบอกต้องรีบเปลี่ยนและรีบปรับนะลูกนะ ไม่งั้นถ้าติดแล้วมันจะเป็นอะไรที่ยากที่สุด ของการเป็นนักร้องเลยลูก ถ้าเราออกเสียง ถ้าเรายังแก้ตรงนี้ไม่ได้ คือปัญหาใหญ่เลยลูกเพราะฉะนั้นเวลาฝึกร้องเพลงหนูต้องใส่ให้เต็มที่เลย หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
เออ
นะ
นะเขาจะได้ตอบอย่างนี้
ถ้าเราไป หากมีเวลา ไปออมมันไว้ไปกักมันไว้มันไม่สว่างลูก อยากให้เป็นแบบสว่างมาเลยลองดูลูก เหมือนตอนนี้ต้องไปเริ่มใหม่เริ่มแหกปากแหกคอร้องนะลูกนะต้องอย่างนั้นเลย มันจะได้แบบเคยชินแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเราก็ค่อยมาจัดสรรเอาว่า เพลงไหนมันจะต้องปล่อยเสียงประมาณไหนปล่อยเสียงให้ธรรมชาติที่สุดค่ะวันนี้ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
เก่งทั้งคู่เลยนะคะน้อง ไอ คิว และน้องเอเชียแบบนี้ต้องกลับไปฝึกฝนเยอะๆเลยนะคะรับรองอนาคตศิลปินฝาแฝดอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่สาวน้อยคนต่อไปเธอมีใจรักในการร้องเพลงวันนี้จะขอมาทำตามความฝันที่เวทีไมค์ทองคำเด็กของเราจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องน้ำค่ะ
ที่บ้านอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่น้องยายค่ะ พ่อทำงานเป็นเกษตรกร แม่ก็ทำงานเป็นเกษตรกรค่ะ
อ่า ที่บ้านมีอาชีพ อ่า ทำนาค่ะ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เรื่องรายได้ก็จะมาจากการทำนา เลี้ยงวัว เล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็เราจะอยู่แบบพอเพียงค่ะ ได้สอนน้องให้เขารู้จักประหยัดนะคะ เพราะว่าโตขึ้นเขาจะได้ รู้จักเก็บประหยัดอดออม
ถึงแม้หนูจะไม่มี ของแพงๆเหมือนเพื่อน หนูก็ไม่อายค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สอน ให้ไม่ อิจฉาเพื่อนค่ะ หนูชอบร้องเพลงก็เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้สื่อสารค่ะ ได้มี inner ค่ะ มันก็ทำให้หนูได้มาชอบร้องเพลงค่ะ
เขาชอบชอบอะไรที่สนุกสนุกอะค่ะ แล้วคุณครูก็เลยจับไปลองร้องดูเสียงเสียงเขาเพราะคุณครูที่โรงเรียนก็เลยสนับสนุนด้วยอีกส่วนหนึ่งค่ะ ขอให้ลูกเฮ็ดตามความฝันของลูกที่ฝันว่าอยากมาแม่ก็พามาแล้วก็เฮ็ดให้เต็มที่
แล้วฐานะทางบ้านเป็นไงมั่งลูก
ก็พออยู่พอกินค่ะ
ถึงกับลำบากไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อย แต่เราก็เป็นเกษตรกรพอมีพอกินใช่ไหมลูก
ค่ะ
หนูมีวิธีคิดยังไงถึงคิดว่าชีวิตครอบครัวเราไม่ลำบาก
ก็ทำตามเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใครเป็นคนสอนหนูแบบนี้แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ท่านบอกว่ายังไงคะ
รู้จักอดออม ประหยัด และอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
อืม
แล้วปกติได้เงินไปกินที่โรงเรียนวันละเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนี่กินหมดเลยไหมหรือว่ามีเก็บด้วย
เก็บบ้างค่ะ
เก็บเท่าไหร่ลูก
สิบบาทค่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
เท่ากับเท่ากับใช้วันละสิบบาทเอง
ใช้สิบบาทเอง
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันเหรอลูก
ค่ะ
ตอนนี้มีเงินเก็บเยอะยัง
ก็ยังค่ะ
เท่าไหร่ป้ายืมหน่อย <laughs> รู้จักเก็บออมดีแล้วลูกนะ มัน
ค่ะ
คือเงินจะเหลือมากเหลือน้อยตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สำคัญที่ว่าเรารู้จักวิธีบริหารจัดการตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมันก็จะติดเป็นนิสัยแล้วมันจะซึมซับเวลาเราจะใช้เงินหรือจัดการบริหารอะไรมันก็จะรู้จักว่าอะไรยังไงแบบไหนนะลูกเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ
เออดูมีความสุขเนาะวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรคะลูก
สาวเพชรบุรีค่ะ
สาวเพชรบุรีนะอ่ะเชิญค่ะ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ
เสียงเพราะนะ
ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่ว่างเว้น ถึงมีสร้อยทอง สองร้อยเส้น ก็ไม่เห็น หวังเรียงเคียงชม
ปกติเวลาอยู่บ้านได้ร้องเพลงไหมลูกได้ร้องแบบปล่อยเสียงกลางทุ่งอะไรร้องแบบเต็มเต็มเสียงเคยไหม
เคยร้องอยู่ค่ะ
เคยร้องอยู่ แต่ดูจากเสียงที่ออกมาเหมือนกับหนูไม่ปล่อยเต็มที่นะลูกนะ จริงๆเราอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยเราเราได้เปรียบนะลูกเวลาร้องเพลงแล้วปล่อยเลย หนุ่มทุ่งกระโจมทองร้องให้เต็มๆเลย
ค่ะ
แล้วมันจะเคยชิน วันนี้มันเหมือนยังกักกักอยู่นิดๆลูกแต่เป็นคนร้องเพลงเป็นนะ
ค่ะ
ลูกเล่นลูกขยี้อะไรบางจุดก็ทำได้แต่บางจุดก็ปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ยอมขยี้ซะงั้น <laughs> จริงๆแล้วทำได้ เหมือนกับคำที่บอกว่า แล้วยายมาไม่มา หา เลยนี่ใช่ไหมลูกแต่หนูจะร้องเป็น หาเลยนี่ แล้วเงี้ยไม่ตวัดไม่เล่นมีแบบเนี้ยหลายจุดลูก เพราะฉะนั้นต้องเก็บ เราจะประกวดร้องเพลงเราต้องเก็บรายละเอียดให้ดี เพราะมันจะมีคะแนนนะลูกนะแต่พื้นฐานดีแล้วลูกเก่งมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำอยู่จันท่าม่วง
ค่ะ
เป็นคนบ้านใดลูก
บ้านหนองไหลค่ะ
มันน้องไหลทางไปเขืองในนะบ่
ใช่ค่ะ
อืม ในส่วนที่ชอบนะลูก ชอบแก้วเสียง น้ำเสียงเพราะ เสียงแหบเสน่ห์ ฟังแล้วน่า คือน่าฟังนะลูก
ขอบคุณค่ะ
เสียงมีเสน่ห์มาก อ่า แล้วก็ร้องเนี่ย ถ้าจะมองในเรื่องของถ้าเป็นเกณฑ์เพลงลูกทุ่ง สมมติว่าเอาพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นตัวตั้งเนี่ย เหมือนว่าเราเราร้องยังต้องเติมลูกเอื้อนอีกเยอะเลย แต่ ถ้าเอาพี่ไทยธนาวุฒิ เป็นตัวตั้งคือร้องกึ่งๆเพื่อชีวิตหน่อยๆดูเหมือนว่าน้ำจะถนัดมาทางนี้คือร้องเป็นเพลงลูกทุ่งแต่ว่าเอื้อนไม่เยอะ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ไม่ผิดอย่างไรหนูก็ต้องเพิ่มพลังมากกว่านี้ลูก ตอนนี้มันเบา พอมันเบาแล้วมันสะกดคนไม่อยู่ ยกตัวอย่างวันหนึ่งถ้าหากว่าเราต้องเป็นนักร้องอาชีพและไปร้องในงานทุ่งศรีเมืองอุบล ลุงโน้ตกับป้าสุไปเที่ยวกับครูเดินเที่ยวอยู่ ถ้าน้ำร้องเท่าเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ย ครูจะไม่หยุด ครูก็จะเดินไปดูอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆอาจจะได้ยินแว่วๆไกลๆแต่ถ้าน้ำออกเสียงแบบเต็มที่เลยเนี่ย นุ่มทุ่งกระโจมทองเนี่ย ลุงโน้ตจะต้องหยุดและจูงครูไปดูว่าเอ๊ะใครร้องเพลงนี้ ซึ่งนักร้องที่จะสำเร็จต้องต้องได้ขนาดนั้นลูก นะเติมพลังลูกแก้วเสียงเราดีมาก นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจไหมลูกที่ครูพูดนะเนาะ อย่างที่บอกอะถ้าเป็นอย่าง ไปเที่ยวงานกันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าหนูร้องอย่างเงี้ยลุงโน้ตก็จะไม่แวะลุงโน้ตก็จะเข้าโบสถ์ปิดทองพระประธานครูสลาก็เข้าดูเมียงู สุนารีก็ไปหนูนาพาโชคลุงโน้ตก็ไปไหว้พระ
โอ้โฮ
เป็นธรรมะธรรมโม
ครับผม <laughs> คือ การร้องลูกทุ่งสำคัญที่สุดคือพลังนอกจากพลังที่มันสาดออกมาให้มันให้คนฟังได้ได้รู้ว่าเรากำลังร้องอะไรแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ลูกเอื้อน
ค่ะ
ลูกทุ่งไม่มีลูกเอื้อนความไพเราะมันจะไม่เกิดขึ้นทันทีเลยลูก ยังไงลองฝึกดูนะลูกนะ
ค่ะ
ให้กำลังใจผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านลูก
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะน้องน้ำ ได้รับคำติชมจากคณะกรรมการไปแล้ว อย่างไรก็อย่าทิ้งความฝัน แล้วกลับไปฝึกต่อเยอะๆเลยนะคะ น้องน้ำ
ติดตาม เอ็ม วี ฝ่าไปด้วยใจเพชร ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด